สวัสดีค่ะ นกแก้วนะคะอาจารย์นกแก้วนะคะ พัชนพรก้องภาคทรัพย์ค่ะนกแก้วนะคะอยู่ที่อุดรธานีนะคะเปิดร้านที่อุดรธานี แต่ว่าสอนเวลาไปสอนทำคิ้วเนี่ยสอนที่กรุงเทพมหานครตึกฟีโอนานะคะบริษัทฟีโอนาใกล้ๆกับรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะติดถนนใหญ่เลยหาง่ายค่ะ จะสอนอีกทีนึงก็ 12 13 14 มกราคมนะคะศักราชใหม่ 2559 ค่ะจะเจอกันได้แน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ลงทะเบียนมาจะเต็มแล้วนะคะถ้าหมดรอบนี้เต็มแล้วก็ถ้าใครยังเข้ามาไม่ทันก็เป็นรอบน่าจะเป็นมีนานะคะขอเดือนเว้นเดือนไปแล้วกันไม่ก็เมษานั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งในเฟซในไลน์อีกทีนึงนะคะเพราะว่าที่นี่ลูกค้าก็เยอะเราก็ต้องดูลูกค้าที่นี่ด้วยนะคะเราไม่ใช่สถาบันทำคิ้วเรียนไม่ใช่สถาบันที่สอนโดยตรงแต่ว่าพอสอนไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเกิดติดใจกันขึ้นมาแล้วก็ออกมาใช้งานได้จริงนะคะอาจารย์เป็นคนตรงๆคือเอาประสบการณ์สอนแล้วมันจะได้วิชาไม่มีการแบ่งคอร์สไม่ใช่ว่าเป็นคอร์สคิ้วอันนึงตาปากอันนึงอาจารย์รวมหมดเลยค่ะคิ้วตาปากแล้วก็ทำคิ้วทำตาปากให้ลูกศิษย์ในห้องดูกันเลยที่เนี่ยไม่ต้องจ้างหุ่นนะคะไม่ต้องอะไรหุ่นแย่งกันลูกศิษย์แย่งกันค่ะแย่งกันเป็นหุ่น <laughs> เรื่องจริงเข้าไปดูในเฟซได้นะคะหรือใครไม่เชื่อมาเอาเบอร์ลูกศิษย์ไปได้เลยเราจะให้ทุกคนเลยถามเขาได้เลยว่าจริงหรือเปล่านะคะ add ID LINE คุยลูกศิษย์ได้เลยที่เราอยู่กันแบบครอบครัวแล้วเรามาช่วยกันแก้คิ้วเพราะว่าตอนนี้ช่างเกิดขึ้นเมืองไทยเยอะมากนะคะแต่เกิดขึ้นมาแบบคุณภาพไม่เต็มร้อยนะคะเพราะว่าคือยังรับอะไรมาผิดๆอยู่หรือรับมาอาจจะถูกแต่บางทีมา adapt apply ผิดหรือว่าเราคิดต่างไม่เป็นหรือเราคิดในแง่ของความแตกต่างไม่ได้นะคะคือเขามายังไงเราก็ไปอย่างนั้นบางทีเราไม่ได้คิดเลยว่าเอ้ยมันจริงไหมเหมือนคล้ายๆว่าเขาเรียนอัดสีสกรีนคุณก็อัดตามเขาโดยที่คุณไม่ได้ ไม่เอะใจเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมีลูกศิษย์นะคะคุณชุกเนี่ยหรือว่าพี่บุ๋มหรือว่าใครที่เรียนกับอาจารย์ไปในเคสผ่านๆมานะคะ คือค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่และค่อนข้างที่จะมีเหตุผลเพราะว่าอย่างคุณชุกเนี่ยขอเอ่ยนามนิดนึงเพราะคุณชุกเนี่ยเขาเปิดร้านสักมาหลายปีแล้วลูกชายสักซึ่งเขาจะค่อนข้างจะเข้าใจว่าทำไมต้องเอาสีสกรีนมาอัดเลยมันเป็นไปไม่ได้มันด่างคือไม่มีใครสอนแกก็คัดค้านในใจตั้งแต่แกเรียนแล้วแกบอกจนมาเรียนเจออาจารย์โอ้โหมันใช่เลยอาจารย์นกแก้วมันถูกต้องเลยมันพี่คิดอย่างนี้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วลูกศิษย์ลูกหาคิดหลายๆคนแบบนี้แต่หนูอะไม่รู้จะแก้ไงเพราะหนูเรียนอย่างนี้มาหนูก็ทำแบบนี้แต่หนูก็รู้สึกว่ามันขัดกับความรู้สึกเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มาคุยกันเรื่อง คิ้วอ่ะ part 2อันนี้คือในเรื่องของคิ้วที่เป็นสีดำแต่ได้ทรงแล้วนะคะได้ทรงหมดแล้วแต่เป็นสีดำ ดำปิ๊ดปีเลยแต่ทรงโอเคทำยังไงให้มัน drop ลงนะคะมี2วิธีที่แก้หนึ่งก็คือใช้สีคาราเมลผสมทองเหลืองอัดเข้าไปพอมันลอกออกมามันจะกลายเป็นสี น้ำตาลที่อ่อนเอ้ยผสมจากมันดำมันจะมาเป็นน้ำตาลอ่อนลงมานิดนึงเป็นน้ำตาลเข้มนั่นแหละมันอ่อนจากสีดำ drop ลงมาอีกประมาณ 10-20% นะคะ อันนั้นทำได้ไหมทำได้แต่ ถ้าคุณทำไม่เนียนมันจะกลายเป็นว่าถ้าทำเกินขอบออกมาสมมติคุณอัดเกินขอบมาก็กลายเป็นแดงๆแต่ข้างในเป็นสีน้ำตาล ถ้าคุณอัดไม่ถึงขอบก็กลายเป็นขอบดำๆแต่ข้างในเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นมือคุณต้องนิ่งถ้าคุณอัดใช้โดยสีอัดสีนะคะใช้สีอัดสีมือคุณไม่นิ่งไม่ตามขอบจริงๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นคนเป็น2 section เป็น2สีนะคะแล้วค่อนข้างที่สีจะแน่นแล้วก็จะหนาตึกขึ้นมาเหมือนอะไรมันจะนูนขึ้นนะคะอันนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ในกรณีที่เร่งรีบหรือกรณีที่มันไม่ดำจนน่าเกลียดเกินไปนะคะอาจารย์ก็ยังใช้ได้ดำไม่ใช่ดำปิดปีดำเป็นปิงเลยเป็นสีเคมีไม่แนะนำให้ใช้ไม่แนะนำให้ใช้ตัวสีส้มกับสีทองแล้วผสมกันแล้วก็อัดนะคะอาจารย์แนะนำให้ใช้วิธีการล้างให้มันจางก่อนหรือ drop สีด้วย AB ก่อน drop สีด้วย AB ได้นะคะตัว AB drop สีได้เพราะ drop มันจะลดปริมาณลงแล้วคิ้วมันไม่หนาตึกขึ้นมาด้วยอาจจะ drop สี AB ด้วยครั้งสองครั้ง มันก็สี drop ลงแล้วล่ะค่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็โอเคนะคะ จะดีกว่าไม่รู้สิใช้วิธีอะไรที่มันหมกหมกแปะๆเหมือนสีสกรีนแปะเข้าไปอาจารย์ก็ไม่แนะนำหรือเอาสีนี้ไปอัด drop สีเลยอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่า คุณทำให้มันออกมาเป๊ะและยากนี่ช่างมือใหม่ยากมากนะคะเพราะฉะนั้นใช้เป็น AB drop สีสักครั้งสองครั้งสีจากดำมันอาจจะเป็นน้ำตาลเข้มน้ำตาลกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆทำไปจะดีกว่าไหมคะ ดีกว่าไหมคิดว่ามันโอเคถ้าวิธีจะ drop ยังไงใช้อะไรไปยังไงมายังไงสนใจเรียนกับอาจารย์ได้นะคะตัวนี้ก็จะสอนนะคะสอนได้ค่ะสอนง่ายไม่ยากเลยมีหุ่นให้คือนักเรียนนั่นแหละเป็นหุ่นกันเพราะเรียนแต่ละรุ่นรุ่นมานะ คิ้วพังมาทั้งนั้นช่างน่ะ อยากให้อาจารย์แก้ทุกคนเลยแย่งกันด้วยซ้ำคิ้วพังกันมาเต็มเลยบางคนโอ้โหสักตามาเหลืออยู่แค่นี้เอามีบางคนก็สักครึ่งนึงบางคนก็สักจนเลยมาตรงนี้เนี่ยหลับตามาตาตกก็มีโหเห็นแล้วน่าสงสารบางคนต้องสักตาข้างล่างก็เจ็บแทบตายเขียวปิดปีตอนนี้สักตาล่างไม่สักแล้วมันดูแก่อาจารย์ จะสัก inner ข้างบนเป็นสไตล์เกาหลีเลยนะข้างล่างจะไม่สักเลยมันดูแก่ไม่เหมาะนะคะอันนี้คือวิธี การ drop โดยการใช้สี drop หรือใช้น้ำยา drop นะคะ เรียนได้อันนี้เป็น part 2สนใจเรียนกับอาจารย์กิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะคะ 042-932-932 ที่ร้านนะคะ 042 183 221 หรือเบอร์นกแก้วเองนะคะ 086-309-4446 ค่ะ ID Line เหมือนเดิม NOKKEAW 888 วันนี้หมดเวลาของนกแก้วแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ